มาแล้วจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นยำใบมะกอก ใบมะกอกอันนี้นะคะ สมพรนำไปย่างก่อน งวดที่แล้วนะคะ สมพรไม่เคยย่างเลย งวดนี้ก็เลยลองนำมาย่างไฟ เขาบอกว่าย่างไฟแล้วก็นำมาผัดจะหอมแล้วก็กินอร่อยกว่านะคะ วันนี้จะผัดใส่หมูสับนะคะ เราก็จะทำเครื่องแกงนะคะ เป็นน้ำพริกเผา ก็จะนำหอมกระเทียมแล้วก็พริกนำมาคั่วก่อนนะคะ นี่เลยจ้า เราก็คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าพริกกระเทียมแล้วก็หัวหอมจะเหลืองนะคะ คั่วไปเรื่อยๆเลยจ้า ยำใบมะกอกน้ำพริกเผาหมูสับนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย ออกจากฉุนแล้วนะคะ พริกก็เอาให้เหลืองๆนะคะนี่จ้า เราก็ได้พริกที่เราคั่วออกมาก็จะเป็นสีแบบนี้ ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เอามาตำจะกรอบแล้วก็ตำง่ายด้วยนะคะ นี่จ้า หอมหอม หอมพริกคั่วนะคะ ตำให้ละเอียดเลยจ้า ผัดใบมะกอกใส่น้ำพริกเผาแบบนี้จะอร่อยดีกว่าผัดแบบใส่เครื่องแกงเผ็ดนะคะ นี่จ้า เราก็ตำแหลกแล้วนะคะ เราก็ไปเจียวพริกนี่นะคะ ให้หอมเลย แล้วก็เจียวน้ำพริกเผาแบบนี้นะคะ ใส่น้ำมันลงไป นี่นะคะ เมื่อพริกแกงหอมแล้วนะคะ ก็ใส่หมูสับ หมูสับอันนี้นะคะ จะเป็นหมูสามชั้นนะคะ ก็จะมีมันติดนิดๆจะอร่อยนะคะ นี่จ้าสมพรชอบใส่แบบนี้นะคะ ยำใบมะกอกหรือผัดใบมะกอก สมพรก็ทำกินมาหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใบมะกอกช่วงนี้ออกใบเยอะมากๆเลย หน้าฝนนะคะ แตกยอดใบอ่อนๆก็เก็บมาผัดอีกนะคะ ผัดได้เรื่อยๆจ้า กินอร่อยด้วยนะคะ ก็เป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ หมูสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า เราก็ผัดหมูกับน้ำพริกเผาให้สุกก่อนนะคะ สุกแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ เราก็จะใส่ใบมะกอกลงไปเลยนะคะ นี่จ้าใบมะกอก ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ใบมะกอกเมื่อเรานำไปย่างไฟนะคะ ก็จะเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ กินก็จะหอม นี่นะคะจะหอมกว่าที่เราไม่ได้นำไปย่างไฟนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ สมพรผัดผัดมาหลายงวดแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อย ได้เอาไปย่างไฟนะคะ งวดนี้ก็เลยลอง นำมาย่างไฟ แล้วก็นำมาหั่นมา ผัดแบบนี้นะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เราก็ผัด ไปเรื่อยๆจนกว่าใบมะกอกจะสุกนะคะ ผัดแห้งๆจะทำให้หอมมากๆเลย นี่จ้า เมนูนี้ใครชอบบ้างเอ่ย นี่นะคะ เราก็ผัด ไปเรื่อยๆให้เข้ากันนะคะ ใส่ผงนัวลงไปนิดนึง นี่นะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ ใครจะใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยก็ได้นะคะ แต่สมพรไม่ได้ใส่ นี่จ้า ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆมาก ร้อนๆจะอร่อยมากเลย ผัดนี้นะคะ เราก็มาชิมรสกันเลยค่ะ นี่นะคะ สมพรว่าขาดเค็มไปนิดนึง เดี๋ยวเราเติมน้ำปลา จ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ ผัดให้แห้งๆเลยจะอร่อย นี่จ้า ยำใบมะกอก หมูสับ น้ำพริกเผา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่อร่อยมากๆเลย ใบมะกอกก็ต้นของเราเองนะคะ เสร็จแล้วจ้า เราไปตักใส่จาน นี่นะคะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย สีสัน น่ากินมากๆเลยนะคะ ยำใบมะกอก หรือผัดใบมะกอกน้ำพริกเผา หมูสามชั้นผัดนะคะ นี่ค่ะ ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้สมพรด้วยนะคะ เมนูหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ